พี่เคนจิคะมีคนถามว่าเสื้อฮาวายรีดยังไง
จริงๆ <laughs> เสื้อฮาวายมันมีหลายผ้านะหลายชนิดนะครับ แต่ว่าถ้า safe safe ก็นี่เตารีดไอน้ำก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ว่าแต่ละชนิดเป็นไงบ้างนะครับ อย่างแบบถ้าสมมุติว่าเป็นผ้า cotton มันก็จะแบบหนาหน่อยใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะรีดไฟแรงหน่อยหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างสมมุติว่าเป็นเลยอนก็อาจจะรีดไฟอ่อนลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเลยอนก็จะ sensitive กว่านะครับ บางกว่า แต่ถ้าเป็นอย่างเลยอนเครปก็นะฮะราคาแพงก็รีดไฟอ่อนหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ผ้ามันจะ sensitive กว่า หรือที่แบบสุดๆเลยของความแบบ sensitive หรือบางนะครับ ก็เป็นผ้าไหมญี่ปุ่นนะครับ ก็ควรจะรีดไฟอ่อนมากๆเลย ซักไม่ต้องบิดเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าบิดเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ ก็ซักตากไปเลย หรือบางคนก็ใช้ซักแห้งไปเลย
sensitive มากถ้าโดนแดดมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
หรือแดดแรงๆมันอาจจะกรอบก็ได้นะครับ ก็ตากในร่มก็ดี